สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เช้านี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะเข้าถึงประเด็นนะผมขอ เอ่อต้อนรับคุณชำนาญชัยฤทธิ์นะครับ ก็บอกว่าเขามาจากช่อง YouTube ครับ ได้ฟังคลิปหนึ่งฟังแป๊บเดียวก็ ถูกใจเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าชอบสไตล์การพูดและการบอกข้อมูลเชิงจิตวิทยาครับ แล้วก็ มีแซมด้วยมุกตลกนะครับ สบายๆฮาๆถูกใจเลยครับ นานๆทีจะเจอสไตล์การพูดแบบถูกใจเขานะครับ ก็ติดตามยินดีนะครับ คุณชำนาญนะครับ ดีใจนะครับที่คุณมาเจอผมนะครับว่าผมเองเนี่ย ถ้าไม่หาก็ไม่เจอนะเพราะผมเองไม่ไปออกสื่อที่ไหนครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ โชคดีครับ คุณโชคดี <laughs> เข้าเรื่องเลยดีกว่า เดี๋ยวจะกลายเป็นอะไรที่อวยตัวเองครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของความหวังความคาดหวังที่ไม่สมจริงนะฮะ ความคาดหวังที่ไม่สมจริงจะส่งผลให้นักเทรดตัดสินใจผิดพลาดนะครับ มองข้ามความน่าจะเป็นไปนะฮะ ได้ไอเดียมาจากคุณ เขาตั้งชื่อว่า Trading Composer นะฮะ เขาบอกว่า คุณสามารถหลีกเลี่ยงความคาดหวังที่ไม่สมจริง และการตัดสินใจซื้อขายที่ผิดพลาดได้ ถ้าจิตใจของคุณนะมองทุกอย่างผ่าน ความน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ ผมก็แปลคือเขาใช้คำว่าหากจำลองทางจิตใจที่น่าจะเป็น กำลังแจ้งโลกท่านคุณคืออะไรไม่รู้นะ <laughs> ผมตีความว่า คุณสามารถหลีกเลี่ยงความคาดหวังที่ไม่สมจริงได้ และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ หากคุณ มองการเทรดผ่านมุมของความน่าจะเป็นนะครับ เขาพูดแบบนี้แต่ผมก็ไปขยายความเป็นประเด็นเรื่องของเราของ ความคาดหวังที่ไม่สมจริงนะฮะ คุณ <coughs> Trading Composer นี่เขาชื่อจริงว่าอีวานนะฮะ อีวาน อะไรไม่รู้ครับนะ บี จี สักอย่างนะฮะ ผมเพิ่ง ซื้อหนังซื้ออีบุ๊กเข้ามานะเล่มหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าเดี๋ยวนะ ชื่อว่า นี่ครับ Day Trading the Spy Hero to Zero Zero to Hero นะครับเนี่ยผมซื้อไปละ ราคา สี่จุดเก้าเก้า ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ เอาจริงๆเขามีสองเล่มนี่หว่านะฮะ Day Trading the Spy แล้วก็ Hero Zero ครับ คือ two books in one นะฮะ ก็อ่านแล้วก็ ยังไม่ได้อะไรครับ เดี๋ยวถ้า มีเวลาจะลองเจาะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยังไงนะครับ คือที่ผมไปซื้อเพราะว่าเขาบอกว่าระบบเขาเนี่ยมีความแม่นยำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ผมเลยพยายาม ไล่ดูว่าตรงไหนวะที่บอกว่าความแม่นยำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาใช้ Indicator ที่ผมพูดอีกทีแล้วกันเพราะว่าจำไม่ได้นะ indicator ในแบบที่ มันเป็นเขาซื้อแบบราคากลับตัวจากการ pull back อะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอีกคลิปนะคุณแล้วกันนะเรื่องนี้นะ แต่คนนี้ผมว่านะเขาเด่นในเรื่องราวของจิตวิทยานะ จิตวิทยาการเทรดเขาค่อนข้างที่จะ ลงลึกเรื่องของจิตใจนะฮะก็น่าจะถูกใจคุณชำนาญนะฮะ ความคาดหวังที่ไม่สมจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักเทรดมือใหม่ เป็นกันทุกคนนะครับมัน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 เป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับ เรามองทุกอย่างจากแวบแรกเนี่ย มันมาจาก ความเชื่อเราเองส่วนใหญ่นะคือ จริงๆแล้วแล้วผมว่านะมนุษย์เรามอง มองทุกอย่างที่เกิดขึ้นผ่าน อคติตัวเองถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราใช้ความจริงเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจน้อยมาก ซึ่ง เราไม่เชื่อนะฮะ เราต่าง มั่นใจว่าเราตัดสินใจทุกอย่าง ผ่านความจริง <laughs> แต่ความจริงแล้วมิใช่เลยนะฮะมิใช่เลย มนุษย์เรามองทุกอย่างผ่านอคติ ผ่านประสบการณ์ผ่านความเชื่อ หรือผ่านแรงกระตุ้นครับ นี่เป็นเรื่องจริงในธรรมชาติมนุษย์นะ ดังนั้นเนี่ยการเทรดเช่นกันครับ สาเหตุที่เรามอง เกมการเทรดในแบบที่ไม่สมจริงหรือการลงทุนเองก็ตามนะครับเพราะว่า เรา ได้รับข้อมูลมาในแบบที่ผิดๆหรือ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกคือผิดๆก็ไม่ใช่นะข้อมูลที่ไม่รอบด้านเนี่ยครับ เขาบอกเรา สามร้อยหกสิบองศาแต่ เราจะรับได้แค่ไม่เกินสิบองศาครับที่เหลือสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเราจะไม่สนใจมัน เพราะอะไรครับเพราะว่าธรรมชาติมนุษย์นั้นจะโฟกัสได้เพียงแค่เรื่องเดียวครับ สมองนะฮะสมองจะ โฟกัสได้แค่เรื่องเดียวดังนั้นเนี่ย ใครก็ตามนะที่บอกว่าอุ้ย ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วครับแต่ผมไม่เข้าใจเรื่องเดียวเนี่ย คนนั้นขี้โมฮะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องจริงนะโดยเฉพาะเขาเป็นมือใหม่นะไม่มีทางที่จะเข้าใจได้ทุกเรื่องครับโดยเฉพาะหนังสือพี่มาร์กนะฮะ พี่มาร์คเมเนวินี่นะฮะผมก็พูดถึงหลายครั้งใช่ไหมหนังสืออะไรนะ คิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนครับแล้วก็เทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นนะครับ ไม่มีทางครับที่คุณจะอ่านจบ รอบเดียวแล้วคุณเข้าใจทุกเรื่องไม่มีทางครับ เพราะว่าอะไรครับเคยบอกไปแล้วว่า เรามอง เราอ่านหนังสือผ่านมุมมองคนเดินขึ้นเขาครับเดินทีละขั้นทีละขั้นแต่ว่าคนเขียนอ่ะ เขาเขียนจากมุมที่อยู่บนยอดเขาครับเขาผ่านมาได้ทุกขั้นแหละครับแต่เราเพิ่งเริ่มก้าวเองครับดังนั้นเนี่ย ไม่มีทางที่จะเข้าใจได้ทุกเรื่องที่เราเขียนนะครับ การเทรดเช่นกันครับเราโฟกัสเฉพาะอะไรครับผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ที่ ระบือรือลั่นครับผลลัพธ์ที่มันสุดยอดผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่กระตุ้นให้เรามีความฮึกเหิมครับ เรามองโลกในแง่ดี เราเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีเราเลือกที่จะมอง ข้อมูลที่มัน ทำให้คุณมีความตื่นเต้น มีความมีแรงบันดาลใจครับนี่เป็นเรื่องจริงครับดังนั้นเนี่ย เราจึงคิดว่าการเทรดมันง่ายครับ เรามองผลลัพธ์ที่สนองใจตัวเอง และเราก็ไม่สนใจเรื่องราวของความผิดหวังครับ การตัดขาดทุน ชัดเจนนะว่า มือใหม่ทุกคนไม่สนใจครับเพราะไม่คิดว่า มันจำเป็นต้องมีเขาอาจจะไม่เจอก็ได้เขาโชคดีเขาเก่งนะครับ เรามองผลลัพธ์โฟกัสที่ผลลัพธ์ในแง่บวกเท่านั้น และที่สำคัญครับ เรา คาดหวังในสิ่งที่เกินความสามารถที่แท้จริงตัวเองครับ คิดดูสิครับ ตอนผมเองนะคนอื่นผมไม่รู้นะผมเองเนี่ย สนใจผมชื่นชอบดอกเตอร์นิเวศมาก หรือ วี ไอ ที่สามารถถือหุ้นได้เป็นสิบเด้ง เป็นร้อยเด้ง ผมอยากได้แบบเขา โดยที่ผมลืมดูว่า ความสามารถตัวเองมันมี <laughs> น้อยนิดครับแค่ถือหุ้นให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังยังเหนื่อยเลยฮะโอ้โห คาดหวังจะได้กำไรเป็นร้อยเด้งเป็นสิบเด้งเนี่ยเด้งเดียวยังยากเลยนะฮะเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับ และก็ เรา ใส่ใจเราคาดหวังผลลัพธ์ที่มันไม่เหมาะสมกับบุคลิกตัวเองครับ ผมเองเนี่ย เป็นคนที่ ศรัทธาผมนศรัทธาแนวทาง วี ไอ มากถือยาวๆนะ แต่บุคลิกผมเนี่ย โคตรใจร้อนเลย ถูกกระตุ้นได้ง่ายครับดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่เหมาะ เราคาดหวังอยากได้หุ้นเป็นเด้งจริงแต่ว่า เราทนแค่สิบเด้งยังยากเฮ้ยทนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังยากเลยเนี่ย ดังนั้นบุคลิกไม่ใช่อ่ะ สิ่งที่เราคาดหวังจึงไม่สมจริงไงครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะฮะ ความคาดหวังไม่สมจริงเนี่ยมันเป็นช่วงแรกของของมนุษย์เราอะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปธรรมชาติมนุษย์เราก็ ช่วงแรกนะเราก็มองโลกในแง่ดีหมดนะครับ เราเข้ามาซื้อหุ้นเพราะว่า เราเข้ามาลงทุนเพราะเรามองโลกในแง่ดีครับ เราเหมือนเด็กที่ กำลังเห่อเห่ออะไรสักอย่างครับครั้งแรกนะแต่สักพักเนี่ย พอเจอความจริงเข้าไปครับ ความคาดหวังจะลดลงไปเรื่อยครับ นี่เป็นความจริงฮะ เช่นกันครับ ตอนแรกตอนที่เรายังไม่เจออะไรที่ภาพอ่ะง่ายๆนะ คุณฉีดยา ตอนคุณกำลังยื่นแขนให้ให้หมอ และหมอกำลัง เตรียมตัวที่จะฉีดให้คุณคุณจะรู้สึกมันเจ็บชิบเป่งใช่ไหมเจ็บเจ็บแต่พอฉีดปั๊บเนี่ยเอ้า ไม่เท่าไหร่เลยคือไอ้ความคาดหวังเรามันมันจะยิ่งใหญ่เกินความจริงไปโอ้โหหลายหลายสิบหลายร้อยเท่าเลย พอเจอจริงปั๊บเราจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เท่าไหร่ การเทรดเช่นกันนะครับ คุณจะเจอความ คุณจะมีความคาดหวังที่สมจริงคือคุณลดความคาดหวังลงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ฟิตกับตัวคุณได้นี่ก็ต่อเมื่อคุณเจอความเจ็บปวดครับเจอการขาดทุนอะไรเงี้ยฮะ แล้วคุณก็ตระหนักรู้ว่าเออ เรายังไม่ดีพอสำหรับ สำหรับสนามเนี้ยนะฮะ แล้วก็สำคัญครับ เรารู้ว่า ตัวเองไม่สามารถควบคุมตลาดได้ ตลาดมันเคลื่อนไหวแบบสุ่มฮะ และที่สำคัญคือ เราไม่สามารถชนะตลาดได้ทุกครั้ง นะครับ คือตอนที่คุณมีความคาดหวังที่ไม่สมจริงคุณจะเชื่อทุกอย่างคุณจะเชื่อว่าตัวเองสามารถควบคุมตลาดได้ ฉันสามารถโพสต์พันทิปแล้วเจ้ามือมาอ่านเจ้ามือทำตามฉันอ่า <laughs> เชื่ออย่างนั้นนะคือเราเราคิดว่าเราเก่งขนาดนั้นนะครับ ฉันสามารถชนะตลาดได้ทุกครั้งอ่า ถ้ามัน ซื้อพลาดขาดทุนเดี๋ยวมันก็กลับมาเราเชื่ออย่างนั้นครับเชื่อไปเชื่อ เชื่อไปจนกระทั่ง เออเรา คาดคั้นเราอยากจะได้แต่มันไม่ได้ทีครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งคุณจะยอมแพ้ครับ คาดหวังมากแต่ไม่ได้ พยายาม จากนั้นไปก็ไม่ได้ครับในที่สุดคุณต้องยอมรับเป็นการ surrender นี่นี่เป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับทุกอย่างครับ มันเป็นอย่างเงี้ยหมดเลยครับ ผมเองนะฮะ ถ้าประวัติเนี่ยนะเล่มนี้ฮะเป็นการบอกว่าผม เริ่มตระหนักรู้ว่าตัวเอง ไม่ดีพอครับโอ้ผมผมเป็นตัว เป็นคนที่โง่มากในตลาดหุ้นเหมือนกับที่ผมเคยเจอ ในตอนที่ผมเรียนเช่นกันครับ <laughs> ผมโคตรโง่เลยผม ผมแบบ มีความหยิ่งผยองมีความผยองว่าตัวเองเก่งกาจครับแต่จริงผลงานสะท้อนชัดว่า ผมเนี่ยสู้คนอื่นไม่ได้ครับนี่เป็นเรื่องจริงครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเองนะ พอผมขาดทุนหนักใช่ไหมแต่หนักรู้ว่าไม่ดีพอใช่ไหมแล้วก็รู้ว่าจริงๆตลาดมัน ควบคุมไม่ได้เลยครับตอนนั้นผมถึงขั้นในในเล่มนี้นะถ้าคุณอ่านนะผมจะพูดถึงตอนที่ ผมตะเวนนะตะเวนไปไหว้พระเพื่อจะขอให้หลุดดอยก็มีนะ <laughs> ถึงขนาดนั้นนะ <laughs> ไม่มีทาง จริงๆสิทธิ์ไม่เล่นหุ้นนะครับก็ ตลาดมันก็เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ครับแล้วก็ชัดเจนครับล่าสุดนี่คือ แค่มี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเก่งอะนะ เราไม่สามารถชนะตลาดได้ทุกครั้งครับพวกเนี้ย พอรู้ความจริงเรายอมรับความจริงปั๊บเนี่ยแล้วเราคือมันจะมีสองแบบนะมนุษย์คือ ถ้าเห็นความรับรู้ความจริงแล้วคือเลิกเลยก็มีนะส่วนใหญ่จะเลิกเลยแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ดื้อนะครับเป็นคนที่แบบ กัดไม่ปล่อยอ่ะ ไม่ ไม่สำเร็จไม่เลิกอ่ะคุณจะเริ่มเรียนรู้มันครับเนี่ย พอคุณเริ่มเรียนรู้ปั๊บคุณจะมีการตั้งตั้งธงแล้วก็มีการวางแผนชีวิตที่มัน อยู่บน based on ความจริงมากขึ้นครับ แล้วก็ เล่มนี้ฮะนักเทรดฮีโร่ครับ คือการ วางแผนชีวิตตัวเองว่า ถ้าฉันจะ ถ้าฉันไม่ล้มเลิกเดี๋ยวฉันจะเดินต่อไปให้ถึงเส้นชัยได้ฉันทำอะไรต่อ นะครับ ในที่สุดครับ คุณจะเริ่มมีการ กลับมาครับ วางแผนตัวเองครับ ด้วยการนะครับ เมื่อคุณเข้าใจคือความคาดหวังคุณลดลง คุณพยายามปรับเทรดปรับเทรดไปเรื่อยจนกระทั่งคุณได้สิ่งที่เรียกว่า ความคาดหวังที่สมจริง ซึ่งมันมาจาก performance คุณครับ คุณจะมีการนะครับ ใช้ระบบครับ ใช้กระบวนการแทนความหวังครับ คุณเทรดตามระบบครับ คุณเทรดตามกระบวนการแต่แทนที่จะเทรดตามอารมณ์ครับนะแล้วก็ คุณเชื่อในเรื่องของ risk reward expectancy มากกว่า ความคาดหวังมากกว่าอารมณ์ฮะนี่ฮะ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นพัฒนาการด้วยนะครับ ความคาดหวังไม่สมจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนแรกเราเท่านั้นครับ แต่ว่าถ้าคุณยังคง ไม่ ยังคงเทรดต่อไปเรื่อยนะแล้วคุณมีการเรียนรู้มีการสังเกตตัวเองนะคุณจะเห็น ความคาดหวังคุณจะลดลงปรับเข้ามาจนกระทั่งมันสมจริงมากขึ้นเมื่อก็ตามครับที่คุณมีความคาดหวังสมจริง และคุณมีระบบที่มันฟิตกับความคาดหวังคุณกับความสามารถคุณมันตรงกันนะเรียกว่าจุดลงตัวครับ จุด sweet spot แล้วตอนนั้น คุณจะเริ่มทำเงินแล้วครับ เท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการเทรดครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ